เมื่อน่ะเนาะที่เราเข้ามาเนาะ มันเห็นเลี้ยวมาเลยเห็นสาวดำนั่งอยู่นี่บอดนี่มุมนี่เลยได้ เออกลายไปแล้วเหรอกลับมากลับมาแล้วเพื่อเราไป
เก่ามุมเดิม
ไปไปตีอันไปไปผ่าฟืนอยู่ฮัน
ที่มุมเวียนใน
เออ เดี๋ยวนี้หาเขาเจ้ามายามน้ำทุกคนก็มีเต็นท์มีเต็นท์นอนป่ะนี่หรือจังไดเต็นท์นอน คือจักเดือนนี่สิแล้ว
แม่เจ้า
จบโครงการแล้วแม่นเดือนสาม
แม่เจ้ายัง
เดือนสาม
เดือนสามอาทิตย์
ขวาง
อีกสองเดือน
หน้า โดย
อีกสองเดือน
ก็สิแม่นต้นเดือนสาม
มีนาบ่
มี
อ๋อมีนาคม ไม่ว่ามีนาเดือนมีนาบ่หรือจังได
แม่เอ้ยแม่ขึ้นแล้ว
ก็บ่ฮู้จักกันอีกเนาะคนละเดือน เดือนหนึ่งแม่นหยังสาเดือนหนึ่งเอิ้นหยัง
มังกร
มังกรเดือนสอง
กุมภามีนาแม่นแหละเดือนมีนา
เออเดือนสามมีนานี่ครับ
ยายเห็นกันอิ่มอิ่ม
เออ เพื่อสิแล้วบัดนี้
ไง
ย่านบ่มีที่พักอยู่ยมราชมื้ออื่น <laughs> ว่าสิไปนอนยมราชน่าจะบ่มีที่พักแล้ว เบิ่งเบิ่งทุกคนมาเบิ่งเขียดอยู่ในขามาเบิ่งดู โอ้ยขาคนสวย
อันนี้คืองามบ่คะ
รอบนะมาพอเห็นขึ้นต้นไม้อันนี้พากันขึ้นต้นนั่นต้นหยังก็
มาแต่ดำนาเด้
อยู่ละฮะฮะ
เพื่อนก็
อยู่เฮือนนั่นน่ะต้นนะ
เบล ก็กระดังงา
ต้นกระดานงานะ อันนี้อยู่ใต้บ่นี่ อันนั้นขึ้นขึ้นไปเอาหยังขึ้นไปเอาหมากมัน
ขึ้นไปลิ้น
อ่า ขึ้นไปเล่น บ้านอ้ายหายังอยู่บ่ผู้ใดเก็บ
เนี่ยแล้ว
ฮะ
เขาจะแตก
จอแตกล่ะ ห่วย มันจักเดือนในสองเดือนหนึ่ง
ไม่ลิ้นเลย
เป็นหยัง ผู้ใดจอแตกเอาให้จักมือล่ะมันแตก โดนบ่
ไม่โดนได้
บ่ได้โดน ผู้ใดคืออันนั้นแท้เอาบานให้เตะเล่นกันก็ยังเอาไปจอแตก บ่
เตะเลยเตะแห้งเตะเลยใส่ละหัว
โอ้ยมันก็แม่เลยเตะใส่ลักหัวเฮ้ย
ไปลิ้นเลยมีแต่ข้าวพุ่งใหญ่
ลักหัวก็มีเหล็กบ่ มีแต่เขาผู้ใหญ่บ่ อยากลิ้นหยังเอา อยากลิ้นหยังมื้อหน้าสิซื้อมาให้
อยากลิ้นหยังก็บอก
อยากลิ้นหยังฮะ
โอ้ย ลิ้นรถหน่อยแล้ว
อยากลิ้นรถรถหยัง
โอ้รถจั่งใดมาสิตีเดียว
ที่
รถชีพผู้ มันเอิ้นว่าเล่นเหรอรถชีพ หืม แม่นเหรอ
ยาง
ฮะ
รถยาง
รถยางบ่ได้รถเล่นน้อยๆนี่บ่
ยาง
อ๋อเอาคือเห็นเขาเฮ็ดรถไถอยู่สายบ่แม่นเหรอ สายรถไถเสา
มันบ่มีแมงงิ้ว
มันบ่มีไม้งิ้วเลย
เล็กกระปูก็บ่มี
เล็กตะปูก็บ่มีอีกทางอื่นเขาคือเอาฝาไม่อย่างก็ฝาขวดน้ำ ทางอื่นเขาคือเอาฝาขวดน้ำมาเฮ็ด ฮะ บ่ได้เฮ็ดบ่ อิ่มขนาดแซ่บแซ่บขนาดเพิ่นพากันอาบน้ำบ่นี่
ยังยังบ่ทันยังไม่ลงอาบ
ลงอาบอยู่ไส
อาบเซล
อ่าลงอาบเซผู้ บ่
น้อย
เอ้าบ่ได้อาบในนี้ บ่ได้อาบแนวโยกนี่บ่
อ๋อก็บางคนก็อาบ
บางคนอาบมันเย็นกว่าบ่หรือจังได
เย็นแท้
อากาศเลี้ยวเต๋
ฮะ
เย็นโด
อยู่นี่หาเย็นขนาดทางใต้หาอุ่นบ่
ดังดังดี
น้ำเซอุ่นกว่าอีก
น้ำเซอุ่น
เอาไพ่ลงเลย
ฮะ
เอาไพ่ลงเลย
เอาไฟลงเอาลงไปจังได
ลงดังอยู่แคมเซ
บ่ไปไปอาบให้เบิ่งดู
โอ้
เดี๋ยว
<laughs> หนาวเลย
อาบตอนใดสมันจังบ่หนาวฮะ อันนั้นสิไปอาบน้ำอยู่ไส
ไปไปไป
ฮะบ่อาบ <laughs> นึกว่าบ่อาบมันหนาว
เอ้ยเดี๋ยวไปลงอาบน้ำเตไป
อันนั้นหาวกับไปดำหน้าน้ำกันบ่สองคนนี้ โอ้ผู้ใดดำเก่งกว่ากัน เมื่อเมื่อใดสิแล้วดาฮะ
อี
เอาไม่เท่าคือนานมาแท้
นั่นแม่ มัน
โอ้เพิ่นย่างเอาก็ไกล
ลายนั่น
ป้า
เติบเดะ
เอาบัดมอไซค์เข้ามาทางไหนบัดนี้
เข้ามาลำทางแต่ว่า รถมันคันเดียวกับเจ้าเลยแฮะ
มันไปจอดฮอดนาเลยบ่
แม่
นี่มาฮอดแล้วติ เอาเอาเป็นน้อยนี่ป่าเล่นแบบบ่ได้เจ็บตีนเลยนะ แล้วก็มากับแบกอันนั้นมา แบกฟืนมาคนละด้วน อ่า ฟืนหรือไม้ค้าน่ะไม่เท่า ฟืนอ๋อได้ฟืนมาดัง กลับมาจากอันนั้น กลับมาจากให้จากนาเจ้าไปดำนามาบ่
เออเออ
อ๋อไปดำให้ดำนามา คน <laughs> โอ้เบิ่งเบิ่งเด็กน้อยเนี่ยด้วยนะโอ้ยอันนั้นก็ไปยืนตันทาง ป้าไม่เท่าคือแข็งแรงแท้โอ้ เจ้าคือได้ด้วนใหญ่กว่าหมู่แท้
อ้าว
สบายดี
เออ
อ่า เมื่อเลิกเจ้าจังสีแล้วดำนาเจ้า ฮะ
ยังชงช้ำมือ
สองสามมื้อกันแล้วแหละ บ่ได้เอาหลานใหญ่ไปเลย
เออให้เพื่อนอยู่เฮือน
อ๋อให้เพิ่นอันเหนื่อยก่อนหมู่ให้เพิ่นเฝ้าเฮือนเนาะ
อืม
เวียกหนักก่อนหมู่ว่าเถอะอ่า <laughs> ผู้น้อยหลบไปผู้น้อยฮะ
แหละ
เมื่อไหร่ได้เขียดจักตัวที่ไอเห็นฮะ ได้หยอกเขียดหรือจังได ฮะ ชาวอย่างฮะที่มันบ่มีด้ามเสียมฮะ ชาวด้วย เพิ่นไปซื้อเสียด้ามเสียมใส่หรอ ฮะหรือไปซื้อขนมเบิ่แหละ ใส่สาวด้วยอยู่ใส่ ฮะ
กันได้
ผู้ใดอันนี้เด้ยังไม่ได้เอาขนมอ้าวมาเอาขนมแล้ว อันนี้ก็มีมีเงินทุกคนนะ
จ้างดำนาบ่คนละสองพันคุ้มอยู่เดะ
เนอะ เออเอาไม่เท่า
คน
เออสาธุลูกเอ้ยสา
คนจ้างน่ะคุ้มอยู่เดะ
เออ ผู้ใดมานี่เห็นหน้าเห็นมีแต่เงินเบิดได้นี่ จำดีดีผู้ใดเอาให้มามาขอซะเร็ว มามาซื้อขนมนี่ซื้อบ่ ซื้อบ่ขนมนี่
บ่แล้ววันนั้น
ซื้อบ่ ฮะแซ่บบ่หรือจังได แซ่บบ่
แซ่บมานะ
แซ่บบ่
เออแซ่บ
แซ่บ อันนี้สิได้อาบน้ำอยู่บ่นี่เหรอ สิได้อาบน้ำอยู่บ่หรือจังได หรือนอนเลย
น้ำแตก
นอนเลย นอนเลยบ่อาบหรือบ่อาบ
อ้าว
อาบหรือบ่อาบฮะ
ถึกไอ
ฮะไม่อย่างก็ ถ้าอาบน้ำเซพุ่นอาบยามได้น้ำเซนี่ ฮะ อาบยามมืดพุ่นบ่
อันนี้ก็ได้อีก
น้ำเซนี่อาบยามใดอาบยามมืดมืดพุ่น บ่ โอ้เบิ่งหน้าเพิ่นก็ได้งามแท้ <laughs> โอ้ นี่นะทุกคนบรรยากาศ บรรยากาศยามแลงบ้านนาเกียว บัดนี้ลมลมหนาวก็พัดมาแหละไทบ้านกะ มานั่งผิงไฟนำกัน นี่
เวลาจะกินแน่
เอาอย่าพิษเดี๋ยวไม่
บรรยากาศ ยี่สิบสาม องศาครับแต่ลมเย็นมากเลยนะมื้อนี้ มื้อนี้สิบสี่ องศา มื้ออื่นหนาวสุดเลยสิบองศาทุกคน
ได้ไอ้ได้หรือเปล่า ได้เลยยากก็เด้อ
มื้อสิบองศา มื้อสิบสอง มื้อนี้สิบสี่
ไม่
อย่าเฮ็ด
เออ
ตกไม่
มันเต้นใส่
แต่ผิงไฟเนาะตื่นเช้ามากับผิงไฟ
ให้ร้องเพลงเนาะให้เนาะ อีดำแต่ใด
อะโบ
โอ้เชียงมาไปร้องเพลงอย่างมือนิ้วนะ
เป็นหยัง
นี่
เขาร้องเพลง
ผู้ใดร้องเพลง
เขาย่อ
อ่าใครก็ร้องเมาเลยร้อง
อ๋อ อ๋อ เอ็ดเด้อฉลองปีใหม่บ่
อ้าวกิน
แต่เราปีใหม่
นั่นเลย
กิน
บุญ
กินบุญ อ๋อแล้วร้องคาราโอเกะนี่บ่
ที่เราได้ลองคืนนี้หรือเปล่า
หรือร้อง อ่า ไปเล่นหยังซะน่ะ
คาราโอเกะ
ฮะ
เกะ
ฮะ
เดี๋ยวเวลาเราอาบน้ำล่ะ
ทุบก้นหอย
อ่า
อ๋อสิแกงหอย
บ้าก็ผ่านว่ามันก็ยังเงือกว่า
โอ้
หอยขัวฮะยังไปหอยขัวอย่าหอยหรือจังได
เกะแม่
ไม่ได้ไป
อ่าเพิ่นเอาหอยมาแต่ละสะ
ง่วมเอา
งมอ่าเจ้านี่งม
ดำนาเลยเก็บเลย
อ๋อ เอ้า คือได้มี คือมีหอย สูบน้ำใส่แล้วมีเหรอ อ๋อ
ต้มน้ำมาขึ้นใช้หน้าเลยได้
อ๋อ โดย โดยทุกคน
อาบน้ำเท่านั้น
บรรยากาศอย่างดีเลยหนาวสั่นก็ก็ <laughs> เห็นในบ้านเพิ่นอันจุ่มกันแล้วก็
โอ้ ก็รับ นะ
อันผิงไฟผมก็เลยอันนั้นเบิ่งนะครับผม
ต้มน้ำนะ
โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับทุกคน
เมื่อบะ
ไปล้าง
เมื่อแหละ
ไปหาชุดไปล้าง
เออ
อืม
ถ้วยก่อน